สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับตุ๊กไพสารีเจริญยนต์นะคะ วันนี้มีรถเข้าใหม่มาแนะนำนะคะ เจ้า TOYOTA COROLLA CROSS นะคะ เครื่องยนต์ 1.8 Sport Plus นะคะ ปี 2023 ให้กับลูกค้ากันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ารถคันนี้นะคะ มีความโดดเด่นพิเศษอะไรบ้างนะคะ เครื่องยนต์คันนี้นะคะจะอยู่ที่ 1,800 cc นะคะ เท่ากับ 140 แรงม้านะคะ แล้วก็การกินอัตราเชื้อเพลิงนะคะ จะอยู่ที่ 15.4 กิโลลิตรนะคะ ถือว่าประหยัดน้ำมันมากๆ และที่สำคัญนะคะ รถคันนี้นะคะ เป็นเกียร์ CVTi นะคะ ถึง 7 สปีดเลยค่ะ ส่วนของด้านหน้าเจ้า TOYOTA COROLLA CROSS คันนี้นะคะ เขามีเอกลักษณ์โดดเด่นดีไซน์ชัดเจนมากๆเลยค่ะ ด้านหน้าจะเป็นด้านโค้งมนนะคะ แล้วก็ตาไฟด้านข้างของเขานะคะ จะเป็นตาไฟ LED และมีไฟ Daytime Running Light มาให้ด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ รถคันนี้นะคะ มีไฟตัดหมอกนะคะ เป็นไฟ LED อีกเช่นกันค่ะทำให้ผสมผสานและดูมีความทันสมัยมากยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนล้อแม็กนะคะทั้ง 4 ล้อนะคะ เราเปลี่ยนแม็กให้กับลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งล้อแม็กของเรานะคะ ใช้เป็นล้อแม็กของเลนโซนะคะ แท้จากโรงงานเลย และที่สำคัญนะคะ เราเปลี่ยนยางให้กับลูกค้าทั้งหมด 4 เส้นแล้วค่ะ เป็นยาง Bridgestone นะคะ 265/60 R17 ค่ะ ในส่วนด้านข้างของเจ้า TOYOTA COROLLA CROSS คันนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่ามีความโดดเด่นดีไซน์สวยมากๆเลยนะคะ เขาจะตัดด้วย two-tone นะคะ ระหว่างสีขาวและสีดำนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านบนกันนะคะว่ากันสาดของเรานะคะ ติดมาทั้งหมด 4 บาน เป็นของโรงงานแท้ 100% เลยนะคะ ส่วนฟิล์มเราติดใหม่ให้กับลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนมือจับด้านข้างของเขานะคะ ซึ่งประตูอันนี้นะคะ เปิดปิดด้วยระบบ Smart Entry ค่ะ ถือว่าใช้งานง่ายมากๆเลย เพียงเราเอากุญแจใส่ไว้ในกระเป๋ากางเกงนะคะ สามารถเปิดปิดสะดวก และที่สำคัญนะคะ กระจกมองข้างของเขานะคะ จะปรับเป็นด้วยไฟฟ้าทั้ง2บานเลยนะคะ ส่วนตาไฟเลี้ยวนะคะ จะอยู่ที่กระจกมองข้าง ทั้งด้านซ้ายและด้านขวา กระจกของเขาจะแบ่งออกเป็น2สีนะคะ คือสีขาวและสีดำหรือเรียกง่ายๆว่าเป็นสีทูโทนนั่นเองค่ะ ส่วนของด้านหลังนะคะ เอกลักษณ์ของเขานะคะ ยังเป็นเสาอากาศแบบครีบฉลามอยู่นะคะ ยังเป็นแบบเดิมในของรุ่น TOYOTA COROLLA CROSS รุ่นนี้นะคะ และถัดมานะคะ เราติดสปอยเลอร์หลังมาให้กับลูกค้าเป็นชุดแต่งรอบคันเลย ถือว่าสวยงามมากๆนะคะ รถคันนี้นะคะ ยังส่วนด้านท้ายยังไม่มีการเปลี่ยนหรือแปลงโฉมอะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสิ่งที่เปลี่ยนไปคือตาไฟท้ายนะคะ จะเป็นตาไฟของ LED ถือว่าในวิ่งกลางคืนนะคะ สว่างมากๆแล้วดีไซน์สวยด้วยค่ะ ถัดมานะคะ รถคันนี้นะคะ จะมีกล้องมองหลังนะคะ ติดมาให้กับลูกค้าด้วย ถือว่าสะดวกสบายแล้วก็ถอยหลังมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนด้านล่างนะคะ เห็นเป็นท่อคู่แบบนี้นะคะ เราติดชุดแต่งมาให้กับลูกค้า ลูกค้าไม่ต้องไปแต่งเองนะคะ จะมีท่อหลอกอยู่1อัน และท่อที่ใช้จริงอีก1อันค่ะ ส่วนประตูด้านท้ายของเขานะคะ จะยังไม่ใช่ระบบเปิดปิดไฟฟ้ายังเป็นระบบโช้คอยู่ถือว่าใช้งานสะดวกสบายมากๆ และห้องเก็บของผู้โดยสารด้านหลังนะคะ มีความกว้างและใหญ่มากๆ เวลาเก็บสัมภาระค่อนข้างได้เยอะมากๆเลย และที่สำคัญนะคะ รถคันนี้จะไม่มียางอะไหล่รถนะคะ จะมีเป็นที่ปะลมยางมาให้กับลูกค้าค่ะ ถือว่าใช้งานสะดวกสบายมากๆเลย เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในกันนะคะ ว่ารถคันนี้นะคะ เจ้า TOYOTA COROLLA CROSS มีความดูสปอร์ตดูทันสมัยแบบไหนกันนะคะ ภายในของเขานะคะจะเป็นสีโทนสีดำนะคะ แล้วก็ตัดด้วยสีเทานะคะ ซึ่งมีความลงตัวสปอร์ตมากๆ ส่วนพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ จะเป็นพวงมาลัย ESP นะคะ แล้วก็มีแผงควบคุมจะอยู่ด้านซ้ายนะคะ ของฝั่งเครื่องเสียง ส่วน Cruise Control นะคะ จะอยู่ทางด้านขวา ซึ่งกระชับเหมาะมือมากๆเลยค่ะ ส่วนหน้าปัดเรือนไมล์นะคะ เขาจะผสมผสานความดูมีสปอร์ตและมีคลาสสิกนะคะ ซึ่ง กรณีที่เป็นคลาสสิกนะคะ ก็จะเป็นเข็มนะคะ เป็นเลขไมล์นะคะ ส่วนด้านถัดมานะคะ จะเป็นจอ MID นะคะ ขนาด 4.2 นิ้วนะคะ ซึ่งมีความสปอร์ต ซึ่งผสมผสานได้ลงตัวมากๆเลย ถัดมานะคะจะเป็นในส่วนของ จอเครื่องเสียงนะคะ ขนาดของเขานะคะจะอยู่ที่ประมาณ 9 นิ้วนะคะ ซึ่งรองรับ Apple CarPlay Android Bluetooth และ USB ด้วยค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นแอร์ตัวนี้นะคะจะเป็นแอร์ดิจิตอลนะคะ แต่ยังไม่อัตโนมัตินะ เพราะว่าด้านซ้ายและด้านขวาเขาแยกปรับอุณหภูมิกันนะคะ ในส่วนของเกียร์นะคะ เราสามารถปรับเป็นแบบ 2 ระบบได้เลยขึ้นอยู่ว่าคนขับชอบ สมรรถนะหรือความดูสปอร์ตแบบไหนนะคะ ซึ่งถ้าเกิดขี่เกียร์ออโต้นะคะ ก็ใช้ P R N D ได้ปกติเลย แต่ถ้าเกิดว่าอยากขี่เป็นแบบ manual นะคะ เพียงแค่ดันเกียร์เข้ามาด้านขวาเข้าหาตัวเรานะคะ เราสามารถใช้เป็นเกียร์ธรรมดาได้เลยค่ะ ภายในเบาะเจ้า TOYOTA COROLLA CROSS คันนี้นะคะ จะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเบาะไม่มีฉีกไม่มีขาดใช้งานน้อยมากๆเลย และที่สำคัญนะคะ กระชับมากๆค่ะ เวลาขับขี่ถือว่าปลอดภัยอีกเช่นกันค่ะ สำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ต้องบอกเลยว่ากว้างขวางมากๆ และมีความสะดวกสบายมากๆ เจ้า TOYOTA COROLLA CROSS คันนี้เรามีพนักพิงแขนนะคะ มาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถวางแก้วได้ แล้วเบาะของเขานะคะ สามารถปรับได้ 2 ระดับคือ พับลงสุดนะคะ แล้วก็เอนลงสุดได้เลย ถือว่าไม่เมื่อยนะคะ เวลาเดินทางในระยะไกลๆ แล้วด้านหลังของเขานะคะ มี 2 จุดที่ให้ความสำคัญต่อผู้โดยสารด้านหลังคือ มีแอร์นะคะ อยู่ด้านหลังแล้วก็มี ที่เสียบ USB นะคะ ไฟจะอยู่ที่ 2.1 แอมป์ให้กับลูกค้าถึง 2 ปลั๊กเลยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเจ้า TOYOTA COROLLA CROSS 1.8 Sport Plus นะคะ ปี 2023 ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังสนใจรถรุ่นนี้อยู่นะคะ รีบเข้ามาจับมาจองเลย ซึ่งราคาป้ายแดงจะอยู่ที่ 1,900,000 บาท แต่เราไม่ขายในราคานั้นค่ะ เราจะขายอยู่ที่ 825,000 บาทเท่านั้นเอง และสามารถผ่อนสูงสุดได้ถึง 84 เดือนค่ะ และที่สำคัญออกรถ0 บาทให้กับลูกค้าเลยนะคะ ก็สุดท้ายนี้นะคะ ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดถูกใจกดถูกใจกด Subscribe และกดติดตามด้วยนะคะ ถ้านึกถึงรถสวยรถดีนะคะ ต้องไพศาลีเจริญยนต์เท่านั้นไพศาลีเจริญยนต์มี 2 สาขานะคะ สาขา 1 จะอยู่ตรงข้ามสนามกีฬาจังหวัดสระบุรีค่ะ ส่วนสาขา 2 นะคะ จะอยู่เส้นหินกองวิหารแดงไปทางนครนายกนะคะ แล้วมาดูคลิปหน้ากันค่ะ ว่าตุ๊กไพศาลีเจริญยนต์จะมารีวิวรถรุ่นไหนให้ลูกค้ากันค่ะ บ๊ายบาย